สองเจ้าดังครับจากกาฬสินธุ์ครับ สารสินนี่เจอกันที่อำเภอสตึก
ใช่
เจอกันที่อำเภอสตึก
ไม่ได้ทักทายกันเลย
เนี่ยฟังกันแล้วรอบหนึ่งเดี๋ยว มา
แจ็คคิมซาวครับผม
แจ็คคิมก่อน
ครับผม
เดี๋ยวสารสินเดี๋ยวรีวิวทีหลัง
โอเค
อ้าวแจ็คคิม
มามามาครับ
เจ้าดังอีกหนึ่งเจ้าของจังหวัดกาฬสินธุ์
อันนี้จะเป็นของ พี เอส เค ทั้งชุดเลยครับผม
ดอกเป็นของ พี เอส เค ของช่างปุ้ยอินเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับผมหม้อแปลงก็จะเป็นหม้อแปลงสามเฟสทั้งหมดเลยครับเป็นหม้อแปลง
ทั้งหมดเลย มอบ power นะ
ใช่ครับผมนี่นี่
ไป
ฝากให้ชม
โอ้
โอ้จะจะมืดนิดนึงนะครับ
สามเฟสหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับหนักมากครับ
อันนี้ของของปุ้ยหมดเลยใช่ไหมทั้งระบบเลยเหรอ
ของปุ้ยอินเตอร์หมดเลยครับผม ครับ
อันนี้ขับ low
ขับ low ครับผม
channel ละกี่ดอกเนี่ย
สองดอกครับผม
channel ละสองดอก
อันนี้นะครับข้างหน้าจะเป็นร้อยเจ็ด ร้อยเจ็ดยี่ยี่สิบเอ็ดนิ้วไว้ร้อยเจ็ดครับผมยี่ยี่สิบสี่ดอกครับผม
ข้างหน้านะ ข้างหน้ายี่สิบสี่ดอก
ใช่ครับผม
ไว้เจ็ด
ครับ
แต่ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผม
เอาด้านหลังล่ะ
ด้านหลังคือร้อยหก
ไว้หก
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว ของ พี เอส เค เหมือนกันครับผม
อะไรทำไมไม่ใช้ไว้เจ็ดเหมือนกันอ่ะ
อ่าลองดูก่อนครับถ้ามันไม่ไหวเดี๋ยวจะเปลี่ยนครับผม
ถ้ามันไม่ไหวก็เราก็เราก็จะเปลี่ยน
ใช่ครับผม มาลองเล่นกับพวกพี่ๆรถแห่ก่อน
อ่า
ว่าจะสู้เขาได้ไหม
อ่า
เผื่อ มันไม่ไหวก็ ต้องเปลี่ยนครับผม
เออ เอาเสียงกลางกี่แท่นนี่
เสียงเสียงกลาง หนึ่งสองสามสี่ห้าเจ็ดแท่นครับผม
ของอะไร
ของอ่าอะไร
แอล เอแปด หรอ
ครับผม
แอล เอ แปด ก็ไม่
แต่ตัวขับข้างนี้จะเป็น ที ดี เค ดี หมื่นหก
อันนี้ขับข้างนะ
ใช่ครับมันจะมีตู้สไลด์ออกข้างๆอีกครับ
อ่า อ่า
อันนี้แต่แต่แต่ขับกลางแหลมจะเป็นชุดนี้ครับผม
กลางแหลมแยกกันอิสระไหม
แยกแยกครับผม
แยกนะ
แยกอิสระครับผม
โอ้ สุดยอดเลยครับผมนะ
นี่
ไม่เคยได้เจอกันเลยครับผมติดตามแจ็คคิมแต่ทางโซเชียลนะครับว่าคลิปส่วนมากคลิปจะ mass มากเลยนะ
ใช่ครับผมเดี๋ยว
นักร้องนักร้องมาไหมคนนั้นอ่ะ
มาครับมาตอนนี้กำลังแต่งตัวแบบวันนี้
มาใช่ไหม เอ้ย
เซ็กซี่มากวันนี้
เอ้ย
โชว์เลยบอกว่างานนี้ขอ
เนี่ย เออ
ขอแบบเซ็กซี่เซ็กซี่เลยงานนี้นี่ครับผม
เออโอ้ยโดเข้าทางบางดำเลยเว้ยนะเจอแต่ในโซเชียลครับวันนี้ได้มาเจอกันตัวจริงนะฮะเจอช่างปุ้ยเหมือนกันครับ คอร์สใช้ เอ็ม ไอ อาร์ บ่
ใช่ครับ
สี่หกสี่แปดศูนย์ เอ
ครับ
สองตัว
สองตัวเป็นหน้าหลังครับผมแยก
เอาแล้วด้านบนไอ อะไรใช้กลอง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 
ของชุดนี้ครับ
อย่าดูกลอง
นักดนตรีก็ standby ไปแล้วครับ
อืม
นี่ชุดนี้ก็จะ เอ็กซ์ สามสอง ธรรมดาทั่วไป แล้วก็ ดี โฟร์ ใช้ดีโฟร์
เอาแล้วคันแรกอ่ะ
คันแรกเหมือนกันครับผม
คันแรกก็เหมือนกันนะ
คันแรกจะเป็นร้อยห้า
อ่าคันแรกไว้ห้า
อันนั้นร้อยห้ายังเด็กๆอยู่อันนั้นยังเด็กๆอยู่
คือตอนนี้เรามีอยู่สองหน่วย
ใช่ครับ
ถูกไหม
รถสิบล้อกับสิบสองล้อ
คันนี้คือสิบสองล้อ
ครับ ใช่ครับผม
คันนี้คือที่ทำมาใหม่อ่า
อันนี้เพิ่งสร้างเสร็จ ได้ประมาณไม่ถึงปีครับผม
คันนี้รับงานเท่าไหร่
เอ่อเริ่มต้นอยู่ที่สองหมื่นห้าครับใน
ครับ
ในระยะเอ่อห้าสิบกิโลแรก
ห้าสิบกิโลจากสำนักงาน
ใช่ครับผม
อันนี้สองหมื่นห้าเริ่มต้น
ใช่ครับผม
สิบสองล้อนะ
นี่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 เจ้าเจ้าของแบรนด์มาแล้ว
เอ้าเจ้าของแบรนด์เอ้าสวัสดีครับผม
บองดำเราเจอกัน เจอกันเมื่อวานนี่
โอ้ยนึกนึกว่าจะไม่มาใกล้รถซะแล้ว
โอ้มาเนี่ยมามามาขายกับลูกกับบองดำดีกว่า
อ่ะ เออเอา
ขอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีวิวก่อนได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวค่อยไปถ่ายหน้ารถโอเคไหมเอ้า
ได้ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
สวัสดีค่ะ
จะให้ให้แฟนผมรีวิวดีกว่า
ชอบดูพี่บองดำมากเลย
เอ่อเอฟ
นี่
ซี
เนี่ย
เอฟ ซี เอฟ ซี
เจอเจอแต่เขาถ่ายกับดอกลำโพงไงไอเราก็ดูเขาตลอดไงเออแต่เจ้าตัวเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยออกอ่ะ
เอฟ ซี อ่า อ่าไม่สื่อครับอันนี้สื่อ
เนี่ยให้ให้แต่แฟนเป็นคนออกสื่อ อ่ะมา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 
บองดำไม่ถ่ายครับ
เอฟ ซี เอฟ ซี ครับชอบดูคลิปพี่บองดำมากครับ
เอฟ ซีบองดำ
นี่ครับผม
โอ้มีไม่ไม่มีโอกาสไปทางโรงงานเขาบ้างเลย
เรียนเชิญ
อยู่อยู่ตรงไหนนะ
อ่าอยู่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณ
ด่านช้างสุพรรณใช่ไหม
ใช่เรียนเชิญบองดำเลย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้ามีโอกาส
อ่า
ไปใกล้ๆตรงนั้นเดี๋ยวจะแวะไป
อ่าไปดูเทคโนโลยี
เดี๋ยวทักหา
การผลิตอ่าได้ได้ไปเลย
เออเดี๋ยวทักหาได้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 ไม่ยากไม่ยากไม่ยากรู้จักคุ้นเคยกันครับผมติดตามกันอยู่ครับผมนะ
ติดตามค่ะ
เออวันนี้ผมรู้สึกดีใจนะผมไม่ ให้ผมไปถ่ายแจ็คคิมอ่ะไม่มีโอกาสได้ไปนะเพราะมันอยู่ไกลกันไง
ใช่ใช่ใช่ครับ
เหมือนว่าเหมือนให้ผมไปหาช่างปุ้ยอย่างเงี้ยมันก็ไกลไง
ครับ
แต่ถ้ามีโอกาสได้ไปไกลๆเดี๋ยวผมทักหาแล้วกัน
ถ้าว้ามไปนครสวรรค์อยู่ใกล้เนาะบ้านเราอยู่ติดบ้านไร่ บ้านไร่อุทัยธานีจริงครับ
จริงอ่ะ จริงนะ
ถ้าไปนครสวรรค์เจอผมแน่นอน
เออเอาโอเคโอเคโอเค
เออโอ้ดีใจได้เจอบองดำ
อ่ะ ครับผม อันนี้ก็เป็นหน่วยสิบสองล้อของแจ็คคิมซาว
ใช่
ระบบเป็นของ พี เอส เค ของช่างปุ้ยทั้งหมดเลย
พี เค
คนละครึ่งคนละครึ่ง
ใช่ครับ
คนละครึ่งนะ
ใช่คนละครึ่ง
เอาแล้วไอ้คันคันคันแรกของเราอ่ะรับงานเท่าไหร่
ของน้องคนเดียว
ก็จะใช้ พี เอส เค เหมือนกันเป็นดอกร้อยเจ็ด พี เอส เคเหมือนกัน
อ่าอ่าก็จะอัพไหม
ก็น่าจะอัพเพราะว่าข้างหลังตอนนี้ใช้บอยห้า
อ่า
ว่าจะอัพไปเล่นบอยเจ็ดทั้งหมดเลยครับ
เออ
รอฟังวันนี้บอยเจ็ด
อ่า
เป็นว่าไงสปอนเซอร์
โหแน่นอนอยู่แล้วครับอยู่ด้วยกันเนี่ยต้องต้องสุดๆอยู่แล้วฮะ
เออนะ ก็เขาเป็นผู้ที่ใช้แบรนด์ของช่างปุ้ยมาตลอดนะ
ใช่ ผมก็ใช้แบรนด์เขานะตอนเนี้ยผมทำรถแห่ก็ใช้แบรนด์เขา
ผมสังเกต อ่าอ่า เออเออเอาโอเคก็นี่แหละเขาเรียกว่าการ support กันเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ
เป็นการ support กันระหว่างผู้ผลิตกับผู้ใช้อ่ามันมันต้องไปด้วยกัน
ใช่ หน้างานจริงๆ
เออ
ใช่เพราะว่าถ้าเราเกิดเราเราทำแต่เราไม่เคยเอามาลองหน้างานจริงเนี่ยผมก็ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
เออ ใช่ใช่
อืม
อันนี้มันถือถือว่าเป็นการพิสูจน์แบรนด์ไปเลย
ใช่ครับ
ในการใช้งานจริงไหม
ใช่ครับผม
น่าเออโอเค
สายโสตายต้องลอง
เออ
อ่างาน
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอฟังตอนเล่น
ตอนเล่น
ใช่ครับ
ตอนตอนชุดเอา
ใช่
อ่ะอันนี้ก็คือพาทุกคนมารีวิวประมาณนี้ครับข้างบนเนี่ยอันนี้เป็นหน่วยที่สอง
ใช่
สิบสองล้อ
วันที่สองครับผมสิบสองล้อ
ส่วน
แต่คันนี้พิเศษนะพิเศษเพราะว่าเราเราเอาหยิบสินค้าที่แบบอ่ะที่เราใช้งานทั่วไปอ่ะอย่างร้อยเจ็ดกับร้อยหกเนี่ยเราเอามารวมกันนะเราไม่ได้แบบใช้ของที่แรงที่สุดในโรงงานนะ
ครับ อ่า อ่า
เราพยายามเลือกของที่ลูกค้าซื้อที่มากที่สุด
อ่า
แล้วก็เอามาทดลองใช้เพื่อเอาไปแนะนำลูกค้า
อ๋อเพื่อให้ลูกค้าได้ฟังเสียง
อ่า ใช่แล้วแล้วก็แนะนำด้วยว่าเอ้ยการใช้งานเป็นยังไงพารามิเตอร์ดอกยังไงเงี้ยเออเราจัดเตรียมพวกนี้ไว้ให้ลูกค้าด้วยเพราะเราใช้งานจริง
ครับผม อืม
ๆ ครับ
แจ๋วครับผม
แล้วอีกอย่างผมผมก็มาอยู่กับน้องน้องคิมคือเขาทำ sound เก่ง
อืม
เออเราก็อาศัยเขาตรงนี้ด้วยปรึกษากันแนะนำกันมา เขาไม่ถูกใจตรงไหนเขาก็บอกเรา อ่า
ใช่
เราก็แนะนำเขาได้เงี้ย
ถูกต้องครับเพราะ
ใช่ยอมรับซึ่งกันและกัน
ข้อมูลอ่ะ มันต้องแลกกัน
ใช่ครับ
มันถึงจะเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดี
ใช่ใช่เลยครับ
หน้างานจริง ๆ อ่ะ มันสำคัญกว่าการผลิตนะ
ถูกต้องเลย
เออนะ
เราผลิตมายังไงก็ได้ครับแต่หน้างานใช้งานเราต้องมาดูครับ
ใช่ครับ ใช่
อ่า เราต้องรับรู้เขาด้วยอย่างเงี้ย
ใช่จริงใช่ไหม
โอเค
จริงครับผม
มันมันต้องจบตอบโจทย์หน้างานของเราถูกไหม
ใช่ครับผม ถ้าหน้างานไม่ได้เราก็ต้องไปแก้ไขอีก ต้องปรับปรุงแก้ไขหลายอย่างครับผมกว่า
นี่ อันนี้คือส่วนสำคัญเลย
กว่าจะลงตัวกว่าจะลงตัวรถเนี่ยตัวแต่ละคันนี่
ใช่
โอ้ใช้เวลาเหมือนกันนะ
ใคร
ลอง
ผมบอกเลยใครคิดว่าทำรถแห่มันง่าย ไม่ใช่หรอก
ไม่ง่ายฮะ
กว่าจะลงตัวแต่ละคันเชื่อผมเถอะใช้เวลาปรับปรับนู่นปรับนี่ปรับนั่นกว่าจะลงตัวจริงๆแต่ละคัน
ใช่ เยอะๆครับ คันนี้ก็เราทดลองแบบของก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเยอะ
โอ้ ใช่ครับ
อืม
ผมก็เอาของที่โรงงานมาโอ้โหเยอะมาก
อืม
กว่าจะได้เป็นคันนี้ก็ อืมบาทเนี้ย
<laughs> ไปเดี๋ยวเราฟังเราฟังเสียงตอนตอนเล่นจริงเล่นสด
โอเคครับผม
ได้เดี๋ยวเจอกันนะครับ
ครับผม
ครับผมอ่ะ
ครับผม
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ครับบองดำ
ปุ้ยขอบคุณแจ็คคิมครับผม
ครับ